อยู่สองออนอ่ะ
สนามอาทิตยานะครับ
ฟ้าเขา
เหมือนเดิมนะ
กลัวพี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการใจสู้บู๊โปรไม่ได้ถ่ายนานครับไม่รู้ว่าสคริปต์จะเป็นยังไงนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนาม อาทิตยาลำพูนนะครับมีพี่เต้นะครับเปิดตัวนะครับผม ควรเดิมแล้วก็อาต้อยนะครับนี่การเปิดตัวของเรา
ไม่ไม่ได้มาเล่นนานมาก รายการนี้ยังอยู่เหรอครับ
ยังอยู่ครับไม่ได้อัพนานมากเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับถ่ายสักเก้าหลุมพอละ อาจจะสองหลุมสามหลุม
บอกเขา วันนี้แอบมาดูระบบ จีพี
เออแอบแอบมาดูระบบ
เอส ใหม่ด้วย
จี พี เอส ใหม่นะครับแล้วจะว่าว่ามันจะเป็นยังไง
อ่ามาทดลองดู
นี่น่าจะเป็นสนามแรกในภาคเหนือเลยเนาะพี่นะ
ใช่ใช่
สนามแรกที่ใช้ระบบ จี พี เอส เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีละนิดละนิดนะครับ จริงเรายังมีพี่ปิ้นอีกคนนะครับอยู่นู้นนะครับกำลังซ้อมวงอยู่นี่ โอเค
รถเข้าไม่ได้หมายความว่าไงจอดที่
โอ้โหโค้งๆไปครับ โอ้งามเหลือเกิน
ไม่งามอ่ะ โดนไม่ดีขออีกลูก
ครับ ของผมเป็น วอวิก
อันนี้อันนี้คืออาทิตยาแคนยอนหรือ
เล็บ
หรือทองหรือ หรือ มูกังฮวา
โอ้โห มันระดับเทพนะเนี่ย
แอบไปซ้อมที่ไหนมาเนี่ย ดีดีเหมือนหน้าตาเลยเนาะ ดูชานสองร้อยเก้าสิบห้านะครับ
อยู่ไหม ตกน้ำไปแล้ว ได้สองลูกครับหลุมแรก เหมือนวงยังไม่มา
เอวยังไม่มา
ขอบคุณครับ ใช่ไหมอันนี้ วอวิกเบอร์สาม ไปทางเดิมเลยแต่โดนดีไกลกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอ้ยหมุดเหลืองชนเสาปุ้ง
เราจะเอาลูกที่สองนี่ เนาะวันเนาะ
โอ้ยไม่ได้ตีนาน เอา safe safe แล้วกันนะครับ โอ้
สงสัยจะได้ปรับวงแล้วครับ
พักผ่อนน้อยครับช่วงนี้ เดี๋ยวไป drop กันครับ
อ๋อนั่น
นี่เป็นหมุด ready นะครับ สีแดง
จอดไม่ได้ นี่นี่คนมาต่อ
โอเค ผมมา drop นะครับ อาครับโปครับ
นอนคนนอนน้อย นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะ กระดัง
ว่าแล้วว่าต้องอยู่
เนี่ยไปแอบซ้อมที่ไหนมาพี่ นะสามออนชิวๆพาอะไรนี่พาห้าหรือเปล่าครับ พาสี่ ผมตีไปสามทีละ
นอนน้อยแต่นอนนะ ชานรัชดาสมชื่อจริง
หลุมนี้เขาไม่ให้เอารถเข้าลงมานะครับ จะต้องเดินไปตามสนาม บ่อทรายครับ
ตกท้ายเปล่าวะ เฮ้ยขวาไปหน่อย
โอ้โห อยู่ในบ่อ ยากเลย วางไงดี โอเค มันจดทรายได้ไหมครับอยู่ในบอล
จดได้ค่ะ โอ้ ตกทรายอีกแล้วนะ
<laughs>
ทรายเยอะมาก
หลุมแรกวันนี้ หลังจากนอนแค่ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เราก็ ไม่เป็นไรเอา วิวสวยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้มือหลุมหลังๆเดี๋ยวไปถ่ายอีกทีหนึ่ง อยู่ในบ่อ งัดขึ้นไปสวยๆ ธงอยู่ตรงนี้นะครับ โอหลังนะครับ
กิฟแล้วนะคะ
โอเค หนึ่ง หนึ่งตกน้ำขึ้นสาม สามมาอยู่ไปทราย
ห้าออนหนึ่งพับค่ะ
โอเค ห้าออนหนึ่งพัด
แต่นิดเดียวเอง
พี่เต้ออกอะไรครับ
เอ่อกำลังจะพัดโบกี้ครับ
เอาผมหกนะพี่ ผมชิปกิฟเลย
พัดพาไม่ลงครับ
เหมือนไม่วิ่งแต่วิ่ง
อ้าว
ยุ่งแล้ว
ยุ่งแล้ว เอาให้คนไกลพัดก่อน ให้คนบ้านไกลพัดก่อน
<laughs> โอ้ โบกี้
caddy ให้ขวาปะ
ตรงเลยค่ะ
มันไม่แรงกันวะเมื่อกี้ นิดน้อยเดียวได้
โบกี้ ผมโดนทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
<laughs> ผมมาไม่ดีแต่ชิปดีวันนี้
พี่พาอยู่คนเดียว ได้ร้อยเหรอ
ชิปก็มาดี
ครับ เนี่ยลูกข้างกินนี่ได้เลย แต่ลูกระยะไกลยังไม่ได้
เดี๋ยวเราไปต่อหลุม
เดี๋ยว
เห็นไหมพัตเตอร์
ใช่
แค่นี้เราอยู่หลุมอะไรเนี่ยคอร์สคอร์สเอ
ถึงสอง
หลุมสองคอร์สเอเหรอ
สองคอร์สเอโอเคครับ ผมถ้าจะถ่ายประมาณนี้ก่อนแดดมันร้อน เดี๋ยวเย็นๆถ่ายอีกทีนะครับ มาดูบรรยากาศหน้าหนาว เชียงใหม่กันนะครับ
หน้าหนาวเชียงใหม่
ก็อันนี้ลำพูนไม่ใช่เชียงใหม่ลำพูน เราก็กรอกสกอร์เราเข้าไปในระบบนี้ โอเคครับหกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันสะท้อนแสงมากเลยผมชาญรัชดาครับผม
ชื่อของเรา นะคะ เกินสอง
อ๋อ
ก็เป็นงี้ค่ะ
โอเค
โอเค
ไม่ไหนของห้างไปไหน
หลุม หลุมนี้วิวสวยชนลูกเดียวกับพี่เต้เลยครับอยู่ที่เดียวกันเลยครับชนกันป๊อกเลย
กลัวมันไม่ขึ้นอ่ะดิ
นะคะให้น้ำหนักอะมันหมดแนวที่
พี่สาย
ใกล้หมดเนินนะคะ
ของชานมีไหน
แล้วให้
นี่ครับ
งานสวย
มันไหลลงไป
พอดีเว้ยเฮ้ย
นี่นะคะ
ถ้ารายได้นี่โอเคเลยครับถ้ารายได้ก็รวยเลยครับมีรายได้
โอ้ ยากมาก
นี่แบบน้ำหนักพอดีเลยนะ
โอ้โหอันนี้พอดีโอ้ยไม่ไม่พ้นเนิน
ใช่ได้
ผมเห็นทั้งสองอันละแรงเกินกับเบาเกิน
โอ้ให้ของเต้ลงไปข้างล่างนู่นนะ
โอ้ผมมีทรายอยู่นี่อ่ะ ต้องผ่านทรายนี้ให้ได้
ยากกันเนี่ย ไปเหมาจ่ายแล้วไปหลุมเนี้ย เฮ้ยทำอะไรนะ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันสะดุดทราย
หิวข้าวว่ะมีอะไรกินไหมหนู
อะไรนะคะ
หนมมาไหม เออในรถน่าจะมี ไปแล้วข้างล่างนั่นแหละ
เฮ้ยเบอร์ดี้
โอ้ยทำไมมันเลี้ยวงั้นน่ะ
โอ้มานี่มานี่มานี่
โอ้โหไกลเลย พัดเบอร์ดี้ซะหน่อย ออกโบกี้นู่นน่ะผมว่า
โอ้
<laughs> ไหลกลับไหลกลับ เฮ้ยพี่เต้ทำคอนเทนต์ไหมพี่เอาแบบ <laughs> พัดขึ้นมาข้างบนแล้วไหลกลับ
เอาแบบ เออเนาะ กีมันไม่เรียบดูมันไหลปุ๊บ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 
โอ้โหนี่ขนาดเคาะผมว่าล้นไปหลังนู่นน่ะ
โอ้ยลายไม่ได้
<laughs> ที่
มาพี่ต้อยมาอยู่ข้างหลังหน้าผมอีกแล้ว อาชานมา
เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์โอ้โหแล้วผมไปสลึกจ้ะ
ทานกัน
กินยากนะ
โคตรยากเลย
ใครปักธงวะ
ไหนนี่
ต้องมา
ซ้ายก็ขวา
มันต้องมาออนเหมือนเราเมื่อกี้ของเรามันสั้นเลย
ผมต้องพัดเลยไปหลังนู่น
รู้ละรู้ละคราวหน้า ถ้าธงหน้านะเราต้องมา ของเรามันตกเมื่อกี้มันตกแล้วมันยังไงมาหัว เอาไหลลง
ไหลกลับมาไหลกลับมา ไม่ลงอ่ะอย่าหยุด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 
ไหลมาอีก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 
หยุดหยุดโอเค
เอาให้ละให้ละไป
โบกี้ครับ เฮ้ยอันนี้คอนเทนต์กว่า
ไหลลงมาไหลลงมาที่เดิมเว้ย นี่ยังไม่ให้นี่ยังไม่ให้
อยู่ที่เดียวกับพี่พี
เออ
มาเดียวกันละ
เลย
เอ้ยถ้า mark ไม่นี่นะ ฮะอ๋อของเราอยู่นี่เมื่อกี้ย้าย mark ไล่ไหนนะ
ซ้ายจ้ะ
เราต้องพัดลงดิ
หยุดกลับไปกลับไปโอ้ทำไมอยู่งั้น
พี่ปิ้นผมพัดก่อนนะเราไปซ้ายหมดเลยเรา
พัดเลยค่ะพัดเลย
double น่ะ
ไปขวาอยู่คนเดียว
เสร็จผมผมโบกี้
อ่า อันนี้พัดอะไรน่ะ
โบกี้เหมือนกันครับ
อ่าเหมาใจละ เอ้า
มันเลี้ยวออกปากได้ไงอ่ะ
เลี้ยวพอดี เอาพี่ได้ละ
เลี้ยวออกปากเฉยเลยว่ะ
โอเคผมกินสองคนเลย
เออ
เป็นไงมันพลาดตั้งแต่วางแผนแล้วพี่ตีขึ้นเนินดูดู tee off มัน อยู่ต่ำกว่านี้ เราต้องเผื่อระยะนี่
ชัดเลย
สวยครับ หลุม ตอนนี้สกอร์ผมเหมือนจะนำนะครับ เราเห็นสกอร์ไหม อ๋อเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ ขณะนี้ชารัชดานะครับออก double โบกี้โบกี้นะครับ สกอร์นำอยู่ที่สิบหก อ๋อของพี่ปิ้นยังไม่ใส่สกอร์นะครับ ผู้นำครับชาญวิทย์ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ
เจ้าหน้ามีโอกาสได้รับเลยนะ
เรามาดูผู้นำของเราวันนี้นะครับ
วันนี้ตีดีครับเสื้อขาว
เรามาเปลี่ยนมุมบ้างเราจะไม่ถ่ายจากด้านหลัง จะถ่ายจากด้านข้าง
กดดันสุดๆ โอ้โหพี่ออฟยุบยับยุบยับ
โอ้โห ไปแล้วครับผู้นำของเรา น้ำกระจาย
เออ ว่าแล้วที่ออฟยุบยับยุบยับ
นี่เราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์กดดันแกหน่อย ไม่งั้นแกจะตีดี หลุมหลังมานี่ได้เงินเยอะแล้ว
เอากล้องบ๊อบบี้ไปแล้ว
กล้องมากดดันก่อน
คนอะไร เลขแปดน่าจะถึงเนาะ กลางกินร้อยหกสิบ
แปดก็ ไม่น่าตกน้ำครับ
ร้อยหกสิบสาม
โอ้โห อ่อนนะนั่น ขวาไปหน่อย โอ้โห ไม่ถึง เสร็จผมละมอเหล็กเจ็ด ไม่มันแฉะเงี้ย
ทีไปไหนวะ
มันแฉะ ดีแล้วมันหยับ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 
อย่าดูกล้องกัน อุ้ย บอลแล้ว
ไม่ถึงบ้าง
โห ร้อยห้าสิบจริงปะเนี่ย น่าจะร้อยหกสิบได้
ถ้า ถ้าออกซ้ายมันก็น่าจะออนนะคะ
อ๋อ โอเค ไม่อ่อนนะครับ อยู่ในหุบเขาครับ In the hill ยังสวย
นายเล็งขึ้นมาจาก
คลิปยังยัง
เล็งไหนเล็งไหนพูดก่อนขึ้นขึ้นไหน หันญาติหันหันกิ่งไม้ตั้งหันกิ่งหลัง หลังกินหลังกิน
อ๋อจริงไหมนู่นน่ะเหรอคะ
จะ
เราไปทางนู้นเลยเหรอคะ
เล็งหันเลย
เข้ากันแล้วเต้
พัดไปตรงนี้แล้วปล่อยมันไหลลง
สองแต่ว่าระยะระยะเท่ากัน
หัวใจเราจะก่อนหัวใจ
โปหลังนะครับ
อุ้ย
เฮ้ยอ่ะ
อ้าว ขึ้นมาให้ได้นะ
ล้นไปไหนไม่รู้ ตกไปในทรายเหรอครับ
อืมแรงไปนิดนึงนะเราอ่ะ ตัดให้เต้ดู
พัดพี่ปิมพัดก่อนเลย
ชานขึ้นมาก่อนดิ
กดดันตรงนี้ผมอยู่ตรงไหนครับ
อาจจะลงมาก็ได้นู่น
อ๋อสองไปแล้ว
ทำเวลาหน่อยได้อีกสักสองสามหลุม อือหื
เยี่ยม
อ เอาให้แล้วปะ
โบกี้
โหต้องพัดนะ
ฮะ
ต้องพัดนะเท่ากัน
เออไม่ได้อีกวะชาน
พัดก็ได้พัดก็ได้
นายภาพไปที่แม็กนะจ๊ะ แม็กสีส้มนะเล็งของเรา เอาสุภาพไปจ้ะเดี๋ยวนะคะ ขอย้ายแม็กนะจ๊ะ ตรง
อือหือเบาไปหน่อย
โอ้ ให้เราบอกจ้ะ
ไปให้ไปละไปเลย
ผู้นำวันนี้นะครับ
ทางขึ้น
โบกี้
เก่งจุงเบย
ผมไม่ต้องพัดแล้วมั้งพี่
โอเค
<laughs> อันไหนๆก็ไหนๆละ
อ้าว
เอามีการบ้าน
อ้าวมีกันบ้าง
อ่าผมต้องพัดแล้วอย่างงี้
เอ๊ะอะไรวะ
เอ๊ะ แม่ผู้ชมทางบ้านลุ้นโตโกกเลยครับ โอ้โหกลับมาโบกี้ครับ
มัน มันทำไมวะเป็นอย่างนี้วะสองหลุมแล้วเนี่ย
ต้องพัดให้ลงมาสิ
มีเยอะนี่หว่า
เกือบไม่รอดชนกันหมดครับ
ตกน้ำยังมาชนเราอีก
เอออันนี้ได้
เออมันมีเยอะเฮ้ย
เอียงจะเป็นเราจะค่ะ
โอเคครับผู้ชมทุกท่านวันนี้เราลากันไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่ตามติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ให้ทำไม พาที่ไหน
ชานออกอะไร
โบกี้ครับ
ไม่พาเหรอ
โบกี้มาส่องหลุมแล้วเนาะ